ครับสวัสดีครับ ขออภัยนะครับ คลิปที่แล้วมันหยุดแบบห้วนๆนะครับ มาต่อภาคสองนะครับ ก็เรื่องสัพเพเหระเกี่ยวกับชีวิตคนบ้านนอกชีวิตมัคคุเทศก์นะครับนะฮะเราเกิดมาเราก็ต้องต่อสู้อดทนเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ ก็นะครับพอมีเวลาว่างจากงานทำกะทิงานทัวร์น้อยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เคยอยู่นิ่งนะงานเกษตร แต่ว่ารอบบ้านเนี่ยมันมีแค่บ้านจัดสรรมันมีห้าสิบตารางวาก็เอ่อเราชอบงานเกษตรแต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ปลูกนั่นปลูกนี่ก็เน้นพวกผักพวกต้นไม้ที่มีกิ่งน้อยนะครับนะนอกนั้นก็จะเอาไปปลูกที่ไร่ที่สุรินทร์นะฮะครับผมก็ผมก็ได้มาเทรด Forex นะครับหลักๆก็จะเป็นทองเขาเรียก Gold Spot นะครับอ่าแล้วก็สกุลเงินต่างๆนะครับอ่าทองไทยทองแท่งถ้าเกิดมันลงมาต่ำกว่า สามหมื่น เราค่อยเข้าไปลงทุนเพื่อเก็งกำไรนะครับอันนี้คือแนวทางในการเทรดทองของผมนะครับเพราะว่าได้ประสบการณ์จากการเล่นหุ้นมาเมื่อ ห้าหก ปีก่อนนะครับนะฮะเพราะนั้นเราก็รู้จักการดูเทรนด์ฮะแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงนะครับดูกราฟนะครับเราซื้อซื้อที่แนวรับที่แข็งๆนะครับนะแล้วก็ไปขายข้างบนนะครับหรือเราจะ sell จากบนลงมานะฮะต้องไป sell ที่แนวต้านที่แข็งๆนะครับนะฮะต้องดู volume ต้องดู divergence ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจในการเทรดทองถึงแม้ผมไม่ใช่โค้ชไม่ใช่กูรูนะครับแต่ผมเป็นไกด์นะครับก็สามารถแนะนำสำหรับท่านที่ไม่มีพื้นฐานได้แล้วก็วิธีการเทรดให้อยู่ในตลาดได้ให้อยู่รอดปลอดภัยได้นะครับแล้วก็ผมก็เป็น ไอ บี ให้กับโบรกเกอร์ด้วยนะครับก็เป็นตัวแทนสำหรับท่านที่ต้องการจะเทรดก็ผมก็จะส่งลิงก์ให้ท่านแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงช่วยแนะนำท่านจนถึงการเทรดเป็นแล้วก็อยู่รอดในตลาดได้นะครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับคราวหน้าผมจะมาพูดเรื่อง Forex การเกษตรและการท่องเที่ยวถ้าท่านสนใจเรื่องอะไรก็กรุณาคอมเมนต์มานะครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ